สวัสดีครับผมแสบธนบุรีครับนี่ มาดูความคืบหน้าของคลองครับ สองกิโลสี่ร้อยเมตรครับนี่ มาดูเจ้าโคโมสุ พี ซี สองร้อยรุ่นห้าครับนี่ ถือว่า อดีตนี้ไม่ต้องพูดถึงครับยอดนิยมเลยครับตัวนี้ มาดูครับนี่ สองร้อยรุ่นห้าครับ ถือว่าใช้งานดีครับอายุก็น่าจะอยู่ที่สามสิบปีแล้วครับนี่ป้ายแดงเลยครับเนี่ย ของนี่ดูแลดีครับเนี่ย เลยครับ ทำงาน เท่ากับรถใหม่เลยครับเนี่ย คนขับก็ถือว่าฝีมือมากครับ นี่ครับ ลอกคลองครับถือว่าตัวนี้ตัวถือว่า save น้ำมันนะครับ เจ้าโคมัสุ พี ซี สองร้อยครับนี่ ตักคู่กับสมูติโมครับ นี่ครับ ถือว่าทำงานนี่ ใช้ได้เลยครับนี่ ลอกคลองครับ นี่ครับภาพบรรยากาศหน้างานครับ คลอง สองกิโลสี่ร้อยเมตรครับนี่ฝั่งโน้นก็เป็นฮิตาชิครับสองร้อยขีดหนึ่งครับ ถือว่าตัวยอดนิยมมากครับ ถ้าเป็นพระเครื่องก็ พิมพ์นิยมเลยครับตัวนี้ นี่ครับ พิมพ์นิยมเลยครับสองร้อยรุ่นห้าครับ โชเฟอร์ถือว่าฝีมือครับเนี่ย อดีตเคยเคยแรงครับคันนี้ พี ซี สองร้อยรุ่นห้าครับนี่ รถป้ายแดงครับมือเดียวครับของเจ้าของในสามสิบปีครับอายุรถนี่ ถือว่าใช้ได้เลยครับนี่พามาดูใกล้ๆเลยครับ ใช้งานไม่มีโลนเลยครับนี่เครื่องนิ่มมากครับ ใช้งานดีมากเลยครับตัวนี้ นี่ครับ ทำงานสบายๆเลยครับเนี่ย ไม่มีโหลดไม่มีอะไรเลยครับเนี่ยไม่มีงอแงครับคันนี้ ถือว่าใช้งานดีครับเนี่ย เจ้าของนี่ดูแลดีมากครับแท็กนี่คือเต็มเลยครับเนี่ย ไม่มีเยิ้มครับเอวอะไรแห้งปิดเลยครับเนี่ย ถือถือว่าเป็น ตัวพิมพ์นิยมเลยครับตัวนี้ สองร้อยห้า โคมัสุครับเนี่ย โอ้เสียงนี่นิ่มมากเลยครับ ภาพบรรยากาศหน้างานครับ สนามบินสวนนกประโคนชัยครับนี่ นี่ครับ ถือว่า สุดยอดเลยครับ ตัวพิมพ์นิยมเลยครับ ถือว่าใช้นี่คุ้มมากเลยครับ เจ้า พี ซี สองร้อย รุ่นห้าเนี่ยครับ โอ้ สามสิบ ปีครับ น่าจะทำงาน โอ้ เท่าแก่ถือว่าได้เงินจนคุ้มแล้วล่ะครับเนี่ย ถือว่าเจ้าของนี่รักรถนะครับ สภาพเดิมๆทุกอย่างเลยครับ นี่ครับ ไม่มีเสียงโหลดเลยครับ ดึงดินดึงอะไรครับเนี่ย ถือว่าสุดยอดมากเลยครับ ผมก็ยังชอบเลยครับเนี่ย ดูครับ มีป้าย กรมชลประทานครับเนี่ย โอ้ ใช้งานดีครับ โอ้ยอดนิยมเลยครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ผมแสบธนบุรีครับนี่ งานคลองครับ สนามบินประโคนชัยครับนี่ สมประโคนชัยครับ ครับ สวัสดีครับ